Design Deejing Podcast Design D D Cow Kid Gun Young Guy.
สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Design Deejing Podcast อีกเช่นเคยครับ กับผมยาโนไทยตีรัชโชติกุลครับ วันนี้จะมาพูดถึงคุณ Jonathan Ive ผู้อยู่เบื้องหลังการออกแบบของ Apple มากว่า สาม ทศวรรษ ว้าว Jonathan Ive ครับ เขาคือใคร เขาคือคนที่ออกแบบงาน Industrial Design หรือว่าออกแบบ Product สินค้าครับ เขาออกแบบให้กับ Apple ครับ ไม่ว่าจะเป็น iMac MacBook iPod รวมถึง iPhone ที่คุณถืออยู่ด้วยครับ อ่า Jonathan Ive มีชื่อเต็มว่าโจนาธาน พอล ไอฟ์ครับ เกิดในเดือนกุมภาพันธ์ ปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด ที่ประเทศอังกฤษ โดยหลังจากเรียนจบจาก Northumbria University ในปี หนึ่งเก้าแปดห้า ครับ ก็ได้ไปร่วมงานกับบริษัท กับเพื่อน ชื่อว่า Tangerine Tangerine นี้แบบเป็นบริษัทที่เขาทำงานแต่แรกนี่ออกแบบผลิตภัณฑ์หลายอย่างไม่ได้ว่าเป็น ไดร์เป่าผมทีวี เครื่องปั้นเซรามิกต่างๆ แล้วก็แน่นอนครับ Apple ได้กลายเป็นลูกค้าหนึ่งในนั้นของเขา อ่า แล้วก็ ยังไงก็ตามครับ คุณโจนาธาน ได้ย้ายมาทำงานใน Apple ในช่วงยุคหลังครับ เป็นยุคที่เศรษฐกิจแบบ ย่ำแย่มากของ Apple เพราะว่าตอนนั้นคนที่คุมอยู่ไม่ใช่คุณ สตีฟ จ็อบส์ ครับ สตีฟ จ็อบส์ โดนไล่ออกจากบริษัท Apple ของเขาเอง แล้วก็มีคนที่บริหารอยู่ชื่อว่า จอห์น สคูเล่ สคูลี่มั้ง เออ บริษัทมันย่ำแย่มาก ก็เป็นคนแบบ ช่างแม่งอะไรเงี้ย ไม่ค่อยใส่ใจกับรายละเอียดงานดีไซน์ ก็เลยไปจ้างแบบ ไม่ไม่มีทีมดีไซน์ในบริษัท ก็เลยไปจ้างข้างนอก เขาก็เลยได้เข้ามาทำในอันนี้ เออ เป็น outsource ไปก่อน จน สตีฟ จ็อบส์ เนี่ยได้กลับมา ใน Apple ในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เหมือนกับเป็นยุคเรเนซองส์ ยุค reborn ของ Apple ครับ ได้ เกิดใหม่ ก็เลยคุณ สตีฟ จ็อบส์ เห็น คุณ Jonathan Ive เนี่ย เห็นผลงานเข้าตา เออ ก็เลย ให้ทำงานใน Apple ครับ แล้วก็เลื่อนขั้นมาเป็น เยโด Senior Vice President of Industrial Design ว้าว ตอนนั้นที่เขาเป็น Senior อะไร Senior Vice President of Industrial Design ผลงานของเขาเนี่ยมันสร้างความตื่นเต้นให้กับคนทั่วโลกเลยครับ สิ่งนั้นคือ คือ iMac จี สาม ครับ เป็น Mac ที่สีสันสดใสครับ ทำด้วยพลาสติกที่มองเห็นเครื่องข้างในครับ ท่านนึกภาพไม่ออกลอง search ดูครับ iMac จี สาม มันมีเป็นยุคยุคนั้นจะแบบดีไซเนอร์ทุกคนต้องมีไว้ใช้ครับ แบบเลือกสีเองได้ custom สีเองได้ ข้างในเป็นอลูมิเนียมมาเลย เจ๋งมาก แล้วก็ได้ดีไซน์อะไรหลายอย่างออกมามากมาย เกือบทั้งหมดของบริษัท Apple เลยครับ คนนี้ Jonathan Ive เออ แล้วก็คุณสตีฟ จ็อบส์นี่ครับ เขาได้รับเครดิตจากความสำเร็จมากมายจากนวัตกรรมของ Apple ครับ โดยทุกคนลืมชื่อคนนี้ไปครับ Jonathan Ive อยู่เบื้องหลัง เออ ซึ่งตอนเนี้ยเขาลาออกไปแล้ว คุณสตีฟ จ็อบส์ตายไปแล้ว ทิมคุกเป็น ซี อี โอ แทน จอห์นนี่ไอฟ์กับทิมคุกเขาไม่ค่อยลงรอยกัน เนื่องจากทิมคุกเขาไม่ค่อยไม่ใช่คนแบบสตีฟ จ็อบส์ครับ ไม่ใช่คนนวัตกรรม ไม่ใช่คนมุ่งมั่นที่จะทำ product หรือคิดอะไรใหม่ๆ ทิมคุกเหมือนกับเป็นคนเน้นกำไรในบริษัท เขาก็เลยไม่ลงรอยก็เลยลาออกครับ แล้วก็ไปร่วมงานกับคุณมาร์คนิวสัน เปิดบริษัทชื่อว่า Loveform ครับ แต่ดูจากทรงแล้วน่าจะ Apple ก็น่าจะจ้าง Loveform อีกทีครับ เพราะว่าปรัชญาการแนวคิดความเชื่อของเขาที่มีต่อการดีไซน์เนี่ย ความเป็น Apple มันอยู่ที่ตัวคนนี้แหละครับ จอห์นนี่ไอฟ์กับสตีฟ จ็อบส์ครับ ตอนที่ทำงานด้วยกันเขาเป็นเหมือนกับ soulmate ฮะ อ่า เหมือนกับเกิดมาเพื่อกันและกัน ที่มีเป้าหมายเหมือนกันสำหรับการผลิตผลิตภัณฑ์ของ Apple สร้างออกมาให้มันดีที่สุดครับ เขาเป็นคู่หูกันเหมือนกับซึบาสะกับมิยากิ อ่า เหมือนกับ Rick and Morty เออ คู่หูทำงานอะไรรู้ใจกันไปหมดครับ เขาเป็นคนที่แบบ ตอนที่ดีไซน์ iMac เนี่ย สตีฟ จ็อบส์เขาก็ยังจะดีไซน์ให้มันเหมือนเดิมนี่แหละ หรือว่าไม่เหมือนเดิม แต่ก็คล้ายๆคอมปกติทั่วไป แต่คุณไอฟ์เนี่ย บอกว่า เฮ้ย เราทำออกมาเราจะไม่ให้เหมือน พี ซี ครับผม ทำให้มันออกมาเป็น ฮะ ดอกทานตะวัน เออ มันเป็นสิ่งที่ฉีกมากในยุคนั้นน่ะ เออ แล้วอีกอย่างนึงที่เขาออกแบบมาแล้วเจ๋งมากผมชอบ ผมมีเก็บไว้ด้วย อันนี้คือ iPod Nano ฮะ ตัวบางๆที่หน้าเป็นสีขาว ด้านหลังเป็นสีเงิน โห อันนั้นเป็นของที่มันเท่มาก ต่อมาเขาก็ได้ออกแบบ iPhone ครับ ที่คุณสตีฟ จ็อบส์เอาไป present ในที่เป็นคลิปตำนานนะที่อยู่ในกระเป๋าคุณสตีฟ จ็อบส์และตอนนี้มันก็อยู่ในกระเป๋ากางเกงของคนที่ใช้หลายล้านคนแล้วครับอู้สิ่งที่ Jonathan Ive ได้ทำการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ให้กับผลิตภัณฑ์ครับ เขามีอะไรที่แนวคิดของเขาคือแบบความเรียบง่ายดูดี แล้วก็มีวิวัฒนาการฮะให้ details ครับ details are everything แบบเรื่องการวางน็อต การจัดอะไรเงี้ยให้มัน คุณจะสังเกตว่าผลิตภัณฑ์ของ Apple เนี่ยแบบแม่งไม่มีน็อตให้เห็นอยู่ข้างนอกเลย เขาซ่อนมันได้ยังไง มันเกินไปแล้วอะแล้วก็แรงบันดาลใจของดีไซเนอร์หลายๆคนรวมถึงคุณ Jonathan Ive ที่เขาได้มาคือ อันแรกครับ เกี่ยวกับธรรมชาติ ผลิตภัณฑ์ที่เขาออกแบบนี้มาแบบมักได้รับแรงบันดาลใจจากธรรมชาติ เช่น iMac จี โฟร์ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากดอกทานตะวันครับ เพราะมันจะหันหน้าไปทางไหนก็ได้ตามพระอาทิตย์ฮะแล้วก็ Pro Mouse ฮะ หรือว่าตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็น Magic Mouse แล้ว อันนั้นได้รับแรงบันดาลใจมาจากหยดน้ำอืมแรงบันดาลใจที่สองครับ คือความจริงใจ เขาจริงใจในการเลือกใช้วัสดุฮะ คัดสรรคัดสรรสิ่งที่ดีๆ จากวัสดุที่เขาคิดว่ามันดีมากๆ มาให้ผู้ใช้ฮะ โอ้โห ซึ่งความคิดนี้มันตรงข้ามกับทีมคุกนิดนึงที่คิดแต่จะเอากำไรนะฮะ การใช้พลาสติกที่ดีสำหรับ iMac การใช้อลูมิเนียมที่ดีกับเครื่อง Power Mac แล้วก็แรงบันดาลใจอย่างหนึ่งของเขาคือดนตรีครับ เขาเป็นคนที่คลั่งไคล้ในเสียงเพลงอย่างมาก เขาชอบเพลงแนวอิเล็กทรอนิกส์ฮะ อันนี้ก็ไม่รู้เกี่ยวอะไรกับงานที่เขาออกแบบนะครับ คุณจอห์นนี่ไอฟ์ครับ เขาไม่ใช่คนธรรมดานะ เขาได้รับเป็นอัศวินแห่งอังกฤษฮะ หรือเรียกอีกอย่างว่าท่านเซอร์เลย โอ้ เขาได้เป็นเซอร์จอห์นนี่ไอฟ์ในปี สองพันสิบสอง ครับ ที่ราชวังพระราชวังบักกิงแฮมแห่งประเทศอังกฤษ โดยมีเจ้าหญิงแอนเป็นผู้ทำพิธีให้นะครับ อันนี้แบบสุดยอดมาก ตอนนั้นแบบโดนเขามีฉายาว่า Knight Commander of the Order of the British Empire ว้าว สาขาการออกแบบและผู้ประกอบการ เฮ้ย แบบเหมือนได้เครื่องราชเลย อันนี้ ตอนแรกเขาก็เป็นหัวหน้าทีมดีไซน์ใน Apple นะครับ จนตอนนี้เขาได้มาเป็นคนดูแลดีไซน์ทั้งหมด ถือว่าเกือบทั้งหมดเลยของ Apple ก็คือเขาไม่ได้แค่ดีไซน์ของแบบ tangible หรือว่าของที่มันจับต้องได้เขาออกแบบพวกซอฟต์แวร์ด้วยครับ iOS ฮะ หรือว่าออกแบบ Human Interface อ่า แบบไอมือถือ Apple ที่เราใช้ใช้กันอยู่เนี่ย เขาออกแบบหน้าตาของมัน หน้าตา Interface หน้าตา ว่ากดทางซ้ายกดเลื่อนยังไง ให้มันรู้สึกยังไง อ๋อ เจ๋งมาก เจ๋งมาก ตอนนี้เขาก็ออกไปตั้งแต่ปลายปี สองพันสิบเก้า ฮะ นี่ผมเล่าไปแล้ว แต่ก่อนออกเขาได้แบบฝากผลงานแบบชิ้นหนึ่งไว้เป็นที่ระลึกให้กับ Apple ฮะ อันนั้นคือ Apple Park ครับ แล้วก็ร้าน App Store ที่อเมริกาใน Apple Park แถวนั้น เออ เขาก็บอกว่าเขาลาออกมาแล้ว เขาก็ไม่ได้จะตัดขาดนะ คุณมาจ้างเขาได้ เหมือนเขาเป็นฟรีแลนซ์ให้กับ Apple แล้ว เขาไม่มีบัตรพนักงานที่จะตีเข้าไป แต่เขาก็พร้อมที่จะกลับไปออกแบบให้ ครับผม เฮ้ย สุดท้ายผมอยากเล่าสิ่งที่คุณจอห์นนี่ให้สัมภาษณ์ใน Vanity ครับ เรื่องสิ่งที่เขาเรียนรู้มาจาก Steve Jobs เออ สิ่งที่เขาเรียนรู้มาเนี่ยมันเป็นอะไรที่ simple เรียบง่ายมาก simple อะไรเงี้ย simple เออ ความง่ายครับ เขาเรียนรู้เรื่อง อ่ะ สิ่งที่ง่ายมากจากคุณ Steve Jobs มันทำให้เขาช็อก สิ่งนั้นคืออะไรรู้ไหมครับ สิ่งนั้นคือการโฟกัสครับ การโฟกัสมันเป็นอะไรที่ยากมากที่จะฝึกครับ มันต้องอาศัยการพยายาม หรือว่า struggle to practice มาก เขาบอกว่า Steve Jobs แม่งเป็นคนที่โฟกัสที่สุดที่เขาเคยเจอในชีวิตเลยครับ แบบโฟกัสที่สุดเลยแบบ โฟกัสคืออะไร มันคือการแบบทำอยู่กับปัจจุบันครับ มันเป็นสิ่งที่แบบอยู่ในนาทีนี้ที่คุณอยู่ อยู่กับสิ่งตรงหน้าคุณ อืม มันเป็นยุคนี้มันแบบสิ่งเร้าเยอะครับ มันยากที่จะควบคุม มันต้องค่อยๆฝึกกันไปครับ เขาบอกว่าการโฟกัสเนี่ยมันเป็นพลังมากๆในการที่จะทำสิ่งใดแล้วอาชีพให้ได้ ให้มันสำเร็จลุล่วงฮะ คุณต้องอาศัยการโฟกัส แล้วก็การโฟกัสคือการที่คุณคิดแต่เรื่องที่คุณตั้งไว้ครับ คุณตื่นมาคุณก็คิดเรื่องนี้ นอนไปคุณก็คิดเรื่องนี้ หรือเรียกง่ายๆว่ามันคือการหมกมุ่นครับ เหมือนกับสตีฟ จ็อบส์หมกมุ่นในนวัตกรรมของเขาจนเขาโฟกัสมากๆ หมกมุ่นมากๆ จนมันทำออกมาได้ฮะ อือฮึโหมีอีกอันหนึ่งคมมาก มีครั้งหนึ่งที่สตีฟ จ็อบส์เดินมาบอกกับจอห์นนี่แบบตรงๆ แบบ อันนี้คือความลับส่วนตัวของเขาเลย แต่เขามาเล่าใน Vanity ตอนนั้น นั่นคือ คุณจอห์นนี่กำลังทำท่าทางหรือว่าแสดงออกอะไรอย่างอย่างหนึ่งอยู่ สตีฟ สตีฟ จ็อบส์เดินมาบอกว่า now Johnny you just really vain เฮ้ย แปลว่าอารมณ์แบบว่า จอห์นนี่ตอนนี้คุณแบบ คุณไร้สาระมากนะ คุณ คุณอีโก้มากๆนะตอนเนี้ย คุณจอห์นนี่แบบ สะดุ้งเลยแบบ อืม อะไรเนี่ย ฉันทำอะไรลงไป สตีฟ จ็อบส์ก็บอกว่า คุณแค่ต้องการให้คนอื่นชอบคุณ you just want people to like you แต่สิ่งที่คุณทำแล้วดีอยู่แล้วคือ คุณช่วยให้ product เนี่ย หรือว่างานโปรเจกต์ที่ทำอยู่เนี่ย มันออกมาดีขึ้นมากๆ มันเป็นสิ่งที่สตีฟ จ็อบส์เห็น ไม่ใช่การที่คุณคิดว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับคุณ อ่า เกิดมัน มันเป็นแบบ เขาแคร์ภาพลักษณ์จากการมองเห็นของคนอื่นมากเกินไปจนขาดการโฟกัสอยู่กับงานจากการโฟกัสข้อแรก สุดท้ายนี้ครับ ขอขอบคุณอ้างอิงดีๆจาก The Matter Dezeen The Guardian สนุก ดอท คอม แล้วก็ Vanity ครับ ขอบคุณมากครับที่รับฟัง Design Deejing Podcast ครับ ถ้าอยากได้ดีไซเนอร์คนไหนให้นำมาเล่าสามารถ Inbox มาได้เลยครับในเพจ Design Deejing Podcast ใน Facebook ครับ กดไลค์ Subscribe ให้ผมเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
Design Deejing Podcast Design D D Cow Kid Gun Young Guy.